ผมเองนะครับเอ่อเป็นผู้จัดการฝ่ายขายอยู่ siriwat คอร์ปอเรชั่น หนึ่งเก้าเจ็ดหก นะครับปั๊มลม somax
ทีนี้ในส่วนของการ service การดูแลน้องแบบดูแลด้วยตัวเองเนี่ยทำอะไรยังไงได้บ้างคะไหนอธิบายหน่อย
ครับ main หลักๆก็คือจะมีถ่ายน้ำมันเครื่อง ก็โดยทั่วไปก็จะประมาณ ห้าร้อย ชั่วโมงครั้งหนึ่ง
ถ้าเกิดใครที่แบบว่าอาจจะบวกลบคูณหารแล้วรู้สึกว่ามันอาจจะแบบแหม่งๆนิดนึงก็ใช้เป็นเดือนๆก็ได้สักประมาณสามเดือน
ครับ
สองเดือนถึงสามเดือนถ่ายทีนึงก็จะดีมากๆเลย
ใช่ แล้วก็ก๊อกถ่ายน้ำจะอยู่ข้างล่าง
อ่ามีน้ำถ่ายน้ำออกอ่า
ก็ถ่ายน้ำถ่ายน้ำทิ้งอาทิตย์ละครั้ง
อ๋อแค่นี้เองเปิดก๊อกตัวนี้แต่ก่อนที่จะเปิดก๊อกต้องปิดเครื่องแล้วก็ระบายลมออกให้หมดถังก่อนไม่งั้นมันจะออกมาส่วนอื่นอะไรยังไงมีอีกไหมคะ
กำลังดี ใช่ ก็จริงๆก็จะมีอย่างตัวกรองถ้าแต่ละรุ่นก็จะมีกรองทุกทุกทุกเครื่องนะฮะ
ตัวกรอง อ่าค่ะ
กรองนี่ก็อาจจะเอามาเป่าสักอาทิตย์ละครั้ง
เอาไปกรองอากาศเล็กๆตรงนี้ใช่ไหมเอ่ยสำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็นเล็กๆสองข้างอ่าถอดออกมาเป่าอาทิตย์ละครั้งเพื่อแบบเป็นการดูแลรักษา
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่
จะได้ไม่มีฝุ่นเข้าไปหรือว่าไม่มีอะไรเข้าไปให้แบบรบกวนใจอะไรอย่างนี้ใช่ค่ะและนี่คือเป็นการดูแลด้วยตัวเองที่ร้านหรือที่บ้านนะคะ
ใช่ครับ